ไปดีมากแบบกลัวดงอ่าแนะนำตัวเองเน่มิสเกดโอเยละซื้อซื้อ้นำคุซื้อแท้ซื้อลินนำซื้อแท้ซื้อรัดดาวีวิลลบงซื้อลินเออไว้ซื้อลิกลซือลิกล่ซืลิกล่ะซื้อลิกลลิกลิกนแล้วเอาซื้อแท้เลยเอาไอ้คนบุ๊อ่าซื้อแท้แมนอ่าลัดดาวีนําสกุลเอดิงยังไงนันสกุลวิลลง เอาอายุเอาเอาเอายุบานเกิดเมืองนอดอายุ17ปีเนอะอายูาา่บ้านนครเมืองหมอกแข่งเสียงขวังแต่ว่าตอนนี้อ่าลงมายุเวียงพลเรือนอยากติดต่อเวียงานก็สามารถติดต่อได้มีใครอยากพู้เหรอตอนซูกี้ซื้อแท้ซุกสบายหฮดทลาด สุขสบายอุ๊ยบุรี่ซื้อปะนี่โบโบเกอซื้อสบายดีเอออยู่บ้านมุ่งคามึงราบุรี่แข่งสานาเขตเป็นสาวผู้ไทยอายุส8แปดตอนเช้าจุดเก้าอ่าสี่อันนี้ตอก่อนิเข้า18แล้วเครอีกนซื้อไกล้ส้นเนาะหรือวาซีิ้นซื้อเมียวซอแทกซื้อนางคิดะจญซีริะมาจากบ้านหนองผามึองหนบุกแขงมมนเป็นสาวผู้ไทยคีอเดีอวกับกียนแต่อยู่คนละแพบ้นในฟาร์มตวได้เลยแต่ว่าซื้อเป็นหลายแห่งทั้งเมียวท ตรงลงลายซื้อตาใจเดียวได้เราก็ตกลงซื้อยังก่อนซื้อซื้อเฟสและซื้อเทพอะซื้อซื้อเฟสหันแมนไก่้ชนสาเหตุที่ได้ซื้อไก่้ชนนั่คือแบบตอนยังน้อยหันพอมาใกล้ตีแล้วแบบเขาก็เลยเอิ้อนใก่้ชนมาเลยหะน้าเป็นมันเป็นสายหน้าวะสันๆเซ่เป็นลูกกูโก้พออุงไปตีไก่ตั้งแต่ยังน้อยตั้งแต่เด็กเขาก็เลยเอิ้นซื้อนั้นมาเลยแต่แท้ๆกะเหมียวเอิ้นเหมียวน่าจะเอิ้อนใก่ตีหน่อยวานเฮาเออคือไก่้ชนเขา ไก่ตีไก่ตีไก่นกับไกตีไก่นกับมังกไก่ไกตีไก่ตีไปไก่ไก่โนไก่โนโอเคก่อนเอาพูดเอไปซื้อมีนาเดอรังกรไ่ก็ได้เอ้เลต่อคนอื่นบอกให้เนี่ยมกล้องตอนนี้ให้เนมกองคนเดียวอย่างค้าเวลาเนรักก็ได้อ่าซื้อมีนาเดอซือลินซื้อหนาปว่ามู แต่มูมักเอิวมาตัวาขใคขหน้าออ้ยตัวขายตัวายหน้าอายุああ Beijing> 17เอ้ยอ๋อววเดี่ยวลืมมันอยู่เตงกว่านี่สิบแปดแล้วบอกสิบแปดปีสปดนนาสดแมู่มีคนถามบอกเองโอ้ยน่าใจวะโซน่าใจวะโสาได้เวลาเอได้เวลาเอิง่เอาแนะนำเลยลุกเลยนี่นะปกติคน ปกติคนจะหูจักน้องทางทิกต o อกหลายก็น้องแมนบอกไลายก็เฟซบอกพูติดตามคลิปแรกจื้อบอกว่าเหตุอย่างคนจะหูจักเขาคลิปแรกแมนไปนั่งขส่เลขแล้วกะให้มูจับกล้องให้แล้วก็จับโทรศัพท์ให้ายๆแบบเป็นเป็นริฟซินเพลงแล้วก็มีคนเข้ามาเบิง้งมาเบิ้งแต่ว่าคลิปที่ปังสุดแมนเป็นคลิปที่ถายอยู่หน้าเหอนตอนนั้นไปส่งเขามูมูอากักโตไปส่งมาแล้วก็นุ่งสกิฬาไทย แล้วคนก็เบิ่งคนฮาลแล้วก็แบบเออก็คุณเอาลูกคลิปตรงนั้นเราคนเบิ่งหลายเลยไปส่งมูที่กักโตไปส่งเขาให้มูที่กักโตกักโตไปคลิปเลิศไปคลิปเลยไปคลิปเลยอ่ศเดี๋ยวซอกคลิปเลยอ่าฟูตันโตซอกเลยใดเลยเริ่มต้นมาจากติ๊กต็อกไม่แม่ที่ว่าคนหูจักเขาหลายกว่าอ๋อต้นนั้นมาแล้วก็เซตไหนนึงตะกี้ลิมยูบานบหรือว่ามายูเวียงยูบาน ทังเมืองเฟืองกัน,นบ่แแล้วพูดต่อมาออแล้วสำหรับค่อยบอก<ม>อัน<พ>ค่อยกระถ่ายคลิปลิ้นนำกันกับมูธรรมดาไละคลิปที่มันเป็นไวรัลที่สุดก็คือบแบบว่าดูดกอิชินะ่ะดูดกออิชิแล้ว ถ้าดูถ้าดูธรรมดาล่ะถ้ากระดูกชุดนักเรียนธรรมดาล่ะแล้วมูซูมเข้ามาหานะเออแล้วมันไปโฟกัสผิดจุดมันก็เลยคลิปมันก็เลยปั้งมาเลยหานะคนคนกดใจเป็นล้านเพื่อนก็แต่ว่าทิกตอกได้ก็ได้ปิวไปแล้วตอนนี้ก็มาใช่ทิกตอกหม่แสดงว่าคลิปนั่นก็หายไปแล้วเมนอ๋อโซเห็นโซเวนเมนแล้วอันนั้นบันซีไม่เนี่ยคลิปได้ที่ย้อนวิวคลิปว่าล้านที่สุดถ่ายยูทงหน้าน่ะประมาณล้านปลายถ่ายยูทงหน้าแบบเขาถ่ายแบบ วิวทุกหนกันเนเฮานั่แบบเพนฮูห็นไปเลยประมาณนี้เป็นลิปซิ่งเหรอเนยังเป็นแบบเพาถ่ายคลิปแล้วเอาเพลงมาเสิร์ฟเจ้นะเสิร์ฟุูนเสิร์ฮูนเดี๋ยวเอกไปซอกเออคอยกมูไปซอกไปซอกเออซอกดกันอเอกอ่เอเอากีเดกกีกีเอาเขาเขามีคนผู้จักหมนี่อ้เนม่ดานอ่าเก่งเนาะกาว โบฮู้คือการมาตื่นเริ่มต้นนี้แบบคนุณจักทางเฟซก่อนบลหรือติ๊กตอกแต่ก็แล้มันมันมาพรูดไกันแมนเพราะว่าทางเฟซกะสิเป็นการแสดงคลิปสั้นแล้วทางอ่าร์ติตอกกสิเป็นแบบคมคมอ่า YouTube มีอ่ามี YouTube มีกระเพกไปแล้วกันคลิปคลิปใดที่คลิปแบบยอดวิวหลายสุดตรงนั้นก็เป็นถ้าถ้าในติ๊กตอกกัเป็นคลิปเบาคมคมอ่ามีมีคลิปหนึ่งที่แบบก็แบบเบาธรรมดานี่แหละแต่เผอิญว่ามัน มันปังเองมันอะไรมันมันปังทุกคลิปเลยแบบตั้งแต่คลิปแรกที่เห็นนะแบบปังเลยอ่ะนะส่วนไหนจะเป็นคำคมเหมือนแบบแม่จะแม่นอันคนรู้จักกี้ทางเฟซแล้วบันน wow. ี้เฮ็ดรีดทิกเกแล้วก็ปังมาตั้งแต่คลิปแรกเลยส่วนไหนเป็นคนที่เราติดตามกี้คนไทยคนเรา ส่วนหญ่จะเป็นคนไทยทางเพจก็จะเป็นคนไทยส่นใหแต่คอยหันคนคอมเมนต์ติดตามเพกอร็นต์คนแค่คนมาพมาติดตามนหกมเีนมเมียนมาแต่กัมบูเจียกมูรเียัะกัมูรีเจัมูเไม่ด้ไปเบิ่งแต่ส่วนหญ่เห็นเขาเจ้าคอมเมนต์ก็ส่วนแล้วผู้ชายเจ็ดสิบเจ็อร์เมียนมากัมบูชียไทยอันนี้เดีอันนี้เราโอเคเอาลิิเลยีคนดูจะ ตั้งแต่สมัย2 0ง0ันสาวเลยสองพันสิบเก้าสมัยนี้เหมือนเดียวกันเนาะแมนเมนเปิดแบบอันกันทะเลพอมองกันพอมีกีกี้เลยแล้วก็สววงนั้นท่านแมนอันน้องแบบหลังอีกเริ่มเปนติ๊กต็อกแล้วเมนอันดังมาแล้วเมนคลิปแบบห้องเพลงกุ้มมืเออมันก็ได้อะสองปีละแหละห้องเพลงกุ้มมืแล้วบะนี้อันห้องเพลงกุ้มมืแล้วมีคนนั้นมาคอมเมนต์เป็นภาษากุ้มมือนะแล้วบะนี้อันก็ไปตอบตอบแล้วก็จูนมาเลย แต่ละอันแต่ละอันที่เขาคอมเมนต์นะจดจดมาแล้วก็มีมูผู้นึ่งเป็นคนกุมมูเนาะแล้วเราก็มาแปลเธอแล้วเนกับอ่านอ่านแล้วก็เธอมู่แปลอ่านแล้วก็เธอมู่แปลแล้ววันนี้มันก็ดังขึ้นมาเลยแล้วก็เออคลิปเลยอะวันนี้ก็พอมียอดวิวขึ้นมาแล้วก็ลิ่นมาเรื่อยๆแต่เรียกว่าภาษากุมมูเดน่ะเล่าบบได้เข่าได้แต่แปลเขาเป็นแม่โอ้มูแปลให้แปลให้มูดังกันแน่เอาหูกับมู่กับดังกันแบบ คนไหนพอมีคนรู้จักเป็นผู้ชาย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 คนอะไรเอาเอกเอกเอาขึ้นเลยเขาเอาขึ้นเลยผู้ชายแต่ว่าอันเราไม่ได้มาผู้หญิงอ๋อแต่แล้วเบิ้ลิ้นแล้วเอาโมเป็นยังลงอ่อนนนอ่ะขึ้นเลแล้วนี่อันเป็นคลิปเริ่มต้นของแต่ละคนเมนอ่าแล้วแต่ว่าแต่ละคนกันเนาะกัน มีเอกลักษณ์ของแต่ของมันเลยแตกต่างกันเนาะแต่แต่ก็มีความคล้ายคือกันแบบคือแบบใบซ้ำๆกันอายุการคือแค่ปีปีปลายเราค่ะเดือนแบบใบใสๆสดใสฮะเอาวันนี้ผู้ใดที่แบบอยากเบ้าปัญหาก่อนแบบอ่าเมื่อมีคนหูจักขึ้นมาแล้วมีอะไรเดี๋ยที่แบบเขาไปคอมเมนต์จบปีเขาอย่างเสียบเอาเรื่องจบห่อไอ้บทถามโน้กไอ้บทถามโน้ว่าโน้กอันดังมันเตะทางเลยอ้า ขอโทษขอโทษเอาลืมถช้าหมดน้ำมาแต่ทางไหนแบบอ่านมีคนรู้จักทาง t ิ k ตอกแล้วเนาะก็เฮ็ด y ยูทูบยูทูบอะไรกันมีเอาคลิปแบบไปซสาผักซสานอแบบไปเก็บผักเก็บนอสินาลงไปอันซสาป่าไปควงเห็ดเอ้อมีคนรู้จักเออจึงเอินว่าซื้อลิกสาวดอยมาหอตอนนี้อ๋อสมอรีแมนแมนอะไรกันันนี้สาวดอยนี่สาวคนไทยนี่สาวลาวอ๋อหสาวดิต้ากันนี่เนาะแล้วพอคืนนีสาวดอยอันนี้สาวดอยสาว ผูดไทยอันนี้ก็สาวผูดไทยสาวลาวสาลาเออสมัอนี้ก็มีแต่คนเอิญมาสาวดอยเขาบอกเลเอิญมาลิกเดะเออสาวดอยสาวดอยมุ้หรือว่าอันนันแล้วแล้วสาวสาสวนโลเลยแบบเวดอยแล้วภาษาญานะเสาวดอยสาวดอยหลิกสาวดอยหลิกสาวดอยแต่อันแบบพี่น้องบอกเลยว่าเอ้ยอายเด้อเขาสาวดอยสาวดอยสินะาคนหูจัดยอดอันนี้ฮัปปุฮัปป้าแมนเมนเสาวเก็บผักเก็บม่้งออ๋ แต่ว่าตอนนี้บริอันลิลน์ยูทูบแล้วแล้วก็ตั้งซองเมื่อและซองอันแบบเสาโดยฉับนบริด้ลิ้นแเร็วเออเคยเจอบอบเจอแบบ คนที่ไปคอมเมนต์เบาให้เขามีมีมีแบบว่าอาชเจ้าว่าคือน้องฮันเป็นคนกุ้มมือและอันบุยอมหับซีนาเออเขาว่าน้องฮันบุยอมหับว่าตัวเองเป็นคนกุ้มมือลืมซาดบอกเลยซีนาแล้วันนี้คือน้องมาตอบว่าน้องบุญแม่คนกุ้มมือน้องเป็นคนลาวบัดนี้เขาก็มาว่าอ้าวคนลาวอันคนลาวกับคนกุ้มมือก็แม่คนลาวคือเดียวซีนาเออเขาอธิบายว่าเขาเป็นเขากุ้มมือซื้อแมนแล้วเขาก็ว่าบุยอมหับเสียซาดเกิดบอกเลยซีนาน้องก็เลยบุญชีจะตอบแล้วมันก็หายไปเองเลยแล้วก็มี มาว้าวเืออีกเลยวัตถิกว่ามีอยู่เออแมนบล็โฟกัสอะไรกันบ้างเขาเขาก็มีหลายอยู่แต่ว่าต้องถามก่อนว่าทางทางเฟซหรือทางติ๊กต๊อกเพราะว่าทรวมรอมอันไหนที่แบบรวมรวมแบบเรื่องใจที่ดเูเขา ติ๊กต็อกเนาะกะมีคำแบบน้องผัดมักเล่าคำพมแบบคำพมไทยบางทีเนาะคำพมเล่าแน่ปะป,ปนกันไปตามกเกษตรตามอย่างนนเนาะแล้วนี่ข้าเจ้ากับสีมาวงเล่าว่าเออเป็นคนเล่าแต่ว้าท่ายแบบกับดัชลิสบอเสียสัตว์เกิดบอเขามากขักเขามากขัามากจะได้แบบเสียสัตว์เกิดนี่หลายที่สุดทุกคนจะต้องทุกคนน่าจะถืบเนาะคำนี้แต่การตอนแรกอ่านกะคูอซึกอยู่แต่ว่าโดนๆไปกะไม่ได้โฟกัสแล้วก็ไม่ได้คู้นซึกมีแต่แบบคอมเมนต์ไหนที่เฮาแบบอ่านแล้วเฮาคู้นซึกแบบบอดี้นะเฮาก็ลบทีมลบทีมก็ประมาณนี้แหละแลล้ววออออยยยยยาาาาากธิบบเเเเ่่ป็นงจไท ที่แบบว่าไทยกันเพื่อความบันเทิงสื่อเพื่อแบบ f อคนไทยเขาก็หลายนะเพื่อแต่ว่าอันนี้เว้าแทนเนี่เพราะว่าหลายคนคือกันได้เจอคือกันเหมือนหลายส่วนหลายภาษาขันเว้าไทยล้วเว้าอะไรคะเจ้าว่าลืมศาสตร์ว่าอังกิษแล้วว่ากิงแสดงว่โมเม้นทุกภาษาทุกส่วนเผ่าเนี่ยค่อยว่ามันถือว่าดีหมดอะผู้ไดที่ว้าหลายภาษาใดแหงดีเอาแล้วเคยเจอวอลไก่สำหรับค่อยนี้สรงทับอินีนักให้ไอรักค่อยหันเออตั้งแต่เกิดมานะ พ่อแม่ค่อยกระหายก็ได้อยู่แต่มีเคยคนอื่นว้าวเซอนะร์นะเขาว้าวเซอร์ค่อยถึงขัา้นาแบบค่อยหันมานางอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์มมนแล้วค่อยให้เห็นนะเป็นเผื่อแบบเขาไม่หูจักกันค่อยไม่ได้หูจักเขาเขาจังหวะ้าวเซอค่อยแบบนี้แล้วเขาหูจักค่อยเสมอแล้วเขวาจังหวะแบบนี้กับค่อยเห็นนะแล้วก็งโซนค่อยก็ทำใจไม่ได้หรอกมาว้าวเซอค่อยแบบเออดังนอนอันนั้นอันนี้บางที่เนาะเขาได้แบบมีอยู่แล้วเห็นนะแหละคนอื่นเขามีหูจักเขาแล้วเขาหรือเขาไม่ได้ซะว้าซะ เขามาเปรบเทียบว่าเออว่าเขาโซ่เขาแบบนี้คนมันได้แล้วเขาหนุ่งธรรมดาเนี่ยมันก็มันก็เห็นเม้นบอกเขาไม่ได้โซ่มันก็เห็นถ้าหนุ้งเผมันก็คือโป๊ว่าเอันนี้อันนี้ว่าเท่ไรอ่ะแล้วเป็นนี้เขาไม่เข้าใจเขาขอกับไปว่าแบบเออถึงขั้นว่าค่อยหดไปขายนั่นขายนี่นั่นนี้ว่าดังนนั้นเอาอันี้หาเงินคอมเมนคือกันได้ก็มันก็ดีน่นึงมันก็เป็นสองทางแล้วก็ค่อคนหุ่นจั๊กค่อยนี่ค่อยยอมภา้านด้านหลีเาลย่นด้านห่าแล้วได้า พอใจกับแบบนี้นะน้องไากส่วนเนี่ส่วนหลายจะเป็นเรื่องหุ่มห่างเรื่องเรื่องการแด้งโต้นั่นอันนี้นี่คิดว่าโป้งเหมือนบอกหลายคนมนบอกคิดว่าจะซีรีส์ส่วนหลายขาว่าเขาแต่งตัวโป้น่ะค่อยนุ่งผิวเหลืองก็คือโป้แต่ปกติค่อยนุ่งผิวคือโป้เบิร์ดทัะมีหน้าต่อนเอาเลยนะไม่น่าจะบ่ถือตีบอกนี่พออันช่วงแรกที่แบบว่าช่วงที่กําลังเป็นเป็นกระแสนะที่มีแบบเออดัดจริตแล้วก็โต้แหล่งอยังประมาณนี้แต่ว่าแบบคนโดนแบบนี้ บบได้ใส่ใจอย่างกับแบบคือตลกแต่ว่าจีิมีช่วงนึ่งที่แบบว่าเริ่มมามาทายเพลงอย่างแล้วก็จริมีคอมเมนต์ประมาณว่าแบบไปขายโต้วการแบบเอาตัวเองเลกเพื่อเงินนี้อย่างปรณีแล้วก็ว่าแบบช่วงนั้นแบบหับบบได้เลยครอบครัวก็แบบว่าแบบบบอยากให้เห็ุอย่างนะแล้วคนรอบข้างแบบบบมีไผ่เข้าใจเลยช่วงนั้นแบบโอ้โหแบบบบอยากลิ้นแล้วฮะนะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนักที่สุดแต่ก็ผ่านมาได้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แบบเออกาลีบบ ดัชลีบอยเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆแต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจเนาะไม่ได้สนใจมันแล้วก็เออบางคนที่แบบเม้นแหงนะเขาก็แบบลบคอมเมนต์แต่ก็คือกี่อะไรแบบเฮาว้าไทยแล้วก็บบางคนเป็นถึงแบบเป็นขู่เลยมาเม้นว่าแบบเออเสียทรัเกิดอีย่างประมาณนี้เพราะเป็นคําที่แบบแบบเป็นคนเล่าแท้ๆเปคือว้าไทยดันลีบเนาะเสียทรัเกิดอย่างเขาได้คือแบบยุคนี้มันยุคแบบ สองมันช็อตสองแล้วอะมันต้องพัฒนาแล้วแบบทุกคนคิดของตัวเองขนาดนั้นแบบแบบเว้าวัสดุเล็กคนเล่าตัวเองก็ได้เว้าค่ะนะแทนที่แบบคนเล่าเขาสิแบบต้องขอแสดงความยินดีแต่ว่าแบบกับพวเข้าใจคือกันแต่กะเขาก็เลือกที่จะอ่านแต่คอมเมนต์ที่มันเป็นผลบวกดีกว่าอ่าบอกเลยวิธีเถอะตัวอย่างมาเขาเจอคําดูถูกแบบนั้นมาเขา เหตุบิทีแบบใดที่ว่าส่วนหลายก็คือแบบแล้วลบคอมเมนต์แล้วก็กแล้วมีส่วนแล้วก็แล้วบ,บ็อกเท่ากับม่ตอบอีกนะมันต้องเกมมาใช้ใจมีเกมมาเชนเจอเผาตอบเผ<ม>าแบบถ้าเผาตอบให้เขาแบบเขาก็ซีแบบโตอ,อีกอ มันละมีสุดมีสินอันนี้จนคิดว่าเออน่าจะบุ๊มบิอันอันนั้นแต่ว่าคันมาคืดเซอร์ก็เออก็ก็มีอยู่อ่ะคนเม้าเฮิร์ดแต่คันเขาบุคคืดแล้วก็คบุ๊คคืดอก็คือลิกเบอร์มอกี้ว่าบุ๊มบิแต่ที่จริงมันก็มีแต่แต่ได้เจอร์รัตมันเลยได้เจอร์ริลล์มันมันมีเนาะแม่มันมีอ่ะมันเริ่แบบมันมีเนาะคนมันแบบมันถึกอยู่แล้วขนาดนึงแล้วก็เยฟ่าอีกแบบเดินกับผู้ที่มาคอมเมนต์อันนั้นห่างลบไปผู้อื่นนะเ ขันคนอื่นว่าส้เจ้าเดี๋ยวเจ้าละคืดแน่นเลยเจ้าละหูสึกแบบเลยเจ้าต้องคือดใจคนอื่นก่อนเจ้าอย่างวะเจ้คนอื่นค่อยมีหัวเจ้าเป็นคนแบบเลยน่ะแต่มีหัวใหญ่มาสังคมเลยจังวะเส้คนอื่นแบบนั้นกะว่าเส่นนั้นละ่ะใหญ่ละมีเวละเอาใจไปเลยค่ะใ <c oughs> หญใ <c oughs> หญ่เข้าใจเด้อที่ความนี้ยังงั้นเราก็เสียค่าในแถวบ่ยังงั้นเราก็เรความสนใจในที่คนทั้ง แล้วก็เบิร์กขีเพาว์แตงกีคอยขึ้นจีเวทามเลยเขาเล่ากันเองนี่ติกต่อกลอกไปเอยคือแบบตะกีหันวอลซ์เอาบอกเอ้ยมันดังเนี่นะเนี่เดี๋ยวนี้ทำมาขอถ่ายฮุบโนเฮาคนนะแพ้วอลซ์เาแน่นั้นเนี่ยวนี้วาเออ ตะลี่ขายนะในเด๋ยนนี้มาขอเาเมือบ้านมาขอได้6มาหาสามาขอได้งูแม่คนดังฉันอยากิีวอลล์ปลาคางบาดนคืออันนี้เคยเจอคือแบบคายบตอนเขากลังสร้างรังเฮตก็ลังเลิมนะเจ้าสีหัวขวัญคะเจ้าเป็นบ้าอันนี้ชลายชบงอใส่กันคือว่าเขาปัญญาโอ้นะเขเห็ดอีอย่างบ่่ได้เรามีพระเจ้ากับตอกบวอลเลวอเปออดละ เห็นแล้วเออในนี้ด้เงินในคำเท่าเลยเด้มาเรียกเลยไหมลูกข้อมาคือมีเห็นไปเอ็ดนั่มในนี้มันมีเลยมันมีแล้ว คอยกับลิกนี้น่าจะสไตล์้ายๆดีเข่าเทาก็บช่วงนี้จะเข็ปจากลง YouTube จากอะไรเนาะแมนตอนแรกๆคือค่อยโชคดีอันหนึงคือแบบมีอายเราแบบเราเข้าใจแล้วเราอยากให้น้องเฮ็ทละกับภาคการสนับสนุนกันสองไอ้เนาะเร็วโพนะห้ามตอนนั้นนั้นยังเฮียนโมฮกโมเจ็ดโพเลยว่าอยากให้เฮ็ดเพราะเฮ็ดอีอย่างแบบบางทีมันเสียเวลาไปเฮ็ดเวียดกับโพนั่งไม่ดีกว่าเพราะว่าเริ่มเฮ็ดตอนแรกมาปุ๊บประมาณสามชีโมงเนาะพอดีว่าแดดง่ามนะกัพาคกัน่ายสองไอ้น้องอายใ่ายน้องกับแบบพาคกันคิดคอนเทนต์แล้วก็มีคนยืมเงินภาะกันเฮทโพ เข้าแล้วให้คนนเข้าไปห้องแล้วให้อันนี้้ไดตอนนั้นะให้ได้โมกินทอดเข้าเลยโมเป็นอกหักได้ลยแอนเครียดพอแล้วตอนนี้พอเข้าใจแล้วแต่ตอนนี้เราก็เราเข้าใจแล้วคือแบบกีตื่นสวยกับโบหายแล้วคือกันคือกันแต่เก่าที่หายได้เพิ่งเข้าใจไปแล้วเดือนนี้นะถ้าว่าไปเบี้ยเลาก็โทรครอีบยังแล้วกันเป็นไงเออมาวอาเรื่องภูมิใจก่อนมีเธอหนึ่งแบบรู้สึกดีใจแห้ง ตอนไปท่ายอันโฆษณาม่ใช่กับไอเทอรอยู่หน้าเลยวันนี้เราโพสล่ะเห็นคลิปนั้นโพลแล้วว่าจี้เจ้าบะนี่เบิ้งเบิ้งระเบ้อว่ะโพล่ะเบิ้งโพลเบิ้งแล้วโพล่ยิ้มแล้วโพลหัวนะว่าแบบน้งแตาจนยักไหลตอนนั้นนอีกสุดหนาวเพราะว่าตอนนั้นโพลแบบโพล่่ให้เฮ็ดนะนะโพล่ะโพล่มากอีหยังอันนี้เลยนะเลยวันนี้เรยเล่ามาเบิ้งแล้วเราหัวแล้วเรามากแล้วเราเบิ้งจะไปจะมายอันนี้แบบจนยักให้เลยตอนนั้นนะแบบรู้สึกแบบก็อะไรวะ ภูมิใจอ่ะมันเป็นวิดีโอที่อัศจรรสังคมเนี่ยเขาคุยไงเขาเลยเขาใจไว้แต่ันงชั่ววิดีโอแบบมีรวมีนด้วยอีย่างเขาคีดด่ามีนเพศแล้วอันตัวที่ค่อยภูมิใจจะนางไหนล่ะอ่าค่อยหันเป็นคนที่ไม่ได้เผยเดแล้วก็ไม่ได้ต้นถึงว่าไงเขาพูเขาเป็นเพราะพวที่ทุกข์แล้ววันนี้ล่ะเออค่อยมาดังแล้วก็ไม่ได้คู้กัหลายแล้วค่อยกับพวกเดวิแล้วก็ได้เงินเนาะเออ แล้ววันนี้มันมาถี่สูงที่เม้ค่อยมีสบายนะไอ้หักแล้วค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆมีเป็นไกลส้นนะค่อยไม่ได้เงินปู่เม้เพราะฉะนั้นแค่ค่อยแบบเออแบ่ชีวิตเขานาะงานละซี่ห้าเศนงานละล้านนีเข้าเก็บเงินเก็บเงินเนาะจากที่แบบแบบนี่บางโกนของเม้ฮะนะหรือว่านี่หรือ่างัานนะค่อยสามารถใช้ถ้าเม้ค่อยได้ไรถึงว่าค่อยเลยไม่ได้หื่นค่อยเลยไม่ได้ลดไม่ได้ผลก็อยาแต่ค่อยก็ได้ความสุขในแบบของค่อยที่เป็นแบบนี้น่ะแล้วค่อยก็เออทีพอเม้ค่อยได้ความสุขได้และอนาคตค่อยกันละเฮ้อมันดีีกว่าน้ แบบเฮาฮู้เบาเฮ็ดหยังอยู่ล่ะเฮาก็แบบเออเฮาสามารถที่เธอคนเดียวทางมีความสุขได้ซสมนี้มันกัดเต้นเต้อเธอพ่อแม่เฮ็ดหั่นนะว่าจุดที่เพิ่นนั่นเคยห้ามเคยนั้นเฮาล่ะเออมันมันไปได้ไกลมัเจ้าบ่เข้าใจซื้อแล้วก็เป็นห่วงซื้อใช่ไหมหลายคนนบบีนึงเขาก็เป็นลูกพี่ยิ่งแน่แม่เป็นห่วงหั่นแหละแม่แล้วพ่อแม่เฮาก็เป็นห่วงเฮาและความภูมิใจของลิกเนาะก็คือแบบว่าพ่อแม่ท่นคอยซัพพอร์ตตลอดถึงว่าสิบ่แม่นเอา เอาเงินเธอหรือว่าเลยแต่ว่าพ่อแม่ฮันเข้าเจอหล่ะกันเฮาไลฟ์สดบอกเลยสินะพ่อแม่ฮานมาเบิ้งคลิปเฮาอะนะทั้งทังที่เออแมียนเมยอันนี้นะคือคือแม่เบนฮานแม่ฮานมาคอมเมนต์ทุกรูปแล้วก็แซ่ก็พร้อมแล้วก็แบบคลิปเลยที่เฮาไลฟ์สดแล้ยวฮานาเพิ่นก็จะเบิ้งคือยูังไงแหละทั้งทังที่เฮาไลฟ์สดแล้วก็เฮานั่งอยู่ข้างๆกันเบิ้งอยู่หันและเราภูมิใจในแม่เป็นนี่เออดีแต่แบบมีพ่อแม่เข้าเจอลูกสาวเริ่มแบบมีเสียงเนาะลูกสาวมันลิ้นแบบรินเริ่มเออลูกสาวแบบ โบ่โบ่โมเนต์โมเมนต์โมเมนต์โอ้ลูกสาวเพิ่นเราไปฮั่นไปนี่แบบไปนี่นะโอ๋อันนี้เลยเรทวันนี้แล้วเขาเรทักว่าลูกตู่นะอู้เก่งแท้นะเพิ่นก็มาว้าให้ลูกฟังอืยเสี่ยวอันเสี่ยวโฟวอาว่าเห็นเจ้ายิโทรศัพท์ว่าเพิ่นก็ยิ้มได้เพื่อภูมิใจแด้วเนาะเขาท้องเขาย้องลูกสาวว่าง่ายนะในนี่แล้วกันเรทแม่อันนี้หั่นนั้นแบบว่าเห็นเห็นผู้บ้าหรือว่าเห็นอะไรสินะ อันถามเขาได้อันนี้อันแม่มีลูกสาวเอ้ยซร์ไสแบบอยากได้ลูกเน่ยอะอันอุ้ยแม่เด้แม่อันแม่ค่อยนะแปลว่าเห็นอันแบบเห็นผู้อื่นสินะอันอันนี้แม่ลูกสาวค่อยได้เลยแวบบว่าอันแบบยัดขาพูุว่าอันตัวเองมีลูกสาวงามสินะเอแบบหรือว่าเห็นมู่เห็นเลยค่อยมีลูกสาวงามเลยลูกสาวเนื้อเลย โปรโมทโปรโมทแต่ขาโปรโมตตัวเองมีรู้สาวง้ามเอาง่ายๆเนาะการที่แบบเขามาอยู่ในจุดนี้ตอนแรกเขากับบร้คิตเขาสิมาเป็นอย่างแบบมันแม่แต่มันก็ยากอยู่และมันก็เปลี่ยนชีวิตเลยแต่ว่าฉาหรับไปคือเขาสี่คนนี้ เขากัมาจากศูนย์เลยควบครัวเขากันศูนย์อี่แหละโอเคเอาเปลี่ยนเรื่องจากที่ว่าองุ้ยบราเรื่องแบบสดๆนี่เฟซยังได้ดูอ่ามเลยจะเอาหลายเดจะเรื่องชีวิตเนี่ยตัดเอาเนี่ย็พอเลยนี่เขาเล่าเรามาให้กันหมดแหละอันนี้เป็นเรื่องเขาเล่ากันดีตแล้วเนาะจะวา่าให้ไอ้ฟังอโอเคใครบ้าฟังแล้วจะได้ฟังน้องคอยไม่นีแหละอ่าเรื่องโตมาที่แบบอยากถามเลยถามเต็มๆมินามาเลย มีแฟนบ่แล้วก็ปัจจุบันนี้โสดหรือว่าสเปคบ่หรือะไรต้องเออคันโสดแล้วสเปคแนวไหนเอาถามก่อนว่าโสดหรือบ่โสดล่ตอนนี้โสดเดินจิบได้อุ๊ยคือตกท้องเอ้ามีนาแฟนเห็นแล้วแฟนเครียดเด้โอ้ยไม่ได้ อันนี้ว้าวเลเลยว่าแบบโสดแต่ว่าถามว่ามีคนคนเซตนัมเบอกแบบมีมีกับเคียให้กันนะตอบเป็นดาราตอบเป็นดาราดาาคันมีกันมีซักหักองค์เป็นดาราหักองค์หักมามัดมาลุกยังคนเป็นตัวเป็นตัวเป็นแฟนเถื่อแต่มีคนลงคนบอกแบบตอนนี้คือบางคนกับจีว่าแบบเอ้งแตกเนะแบบว้าวึงซีอย่างนี้คือแบบยอมรับว่าเคยมีแฟนแล้วกัน แบบแว่าเออโอเคแล้วแบบมันรู้สึกว่าแบบเออเขาเขาเหี่ยงกันหนักแล้วเห็ดเวียกกันหนักแน่หรอหนักจุดนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเขามีแฟนแล้วแบบมันไ่ได้เขาทุกใจกับเก้าน,นะแล้วเขาที่มีเพื่อนอย่างนัน้นก็เลยแบบเออมีก็ได้บ่มีก็ได้แต่ถามว่ามีสเปกบ่คนเขาทุกคนมันมันมีสเปกอยู่แล้วแต่ว่าถามมาสิให้ได้คือที่เขาตั้งสเปกไบ้บ่มันกับบ่มีมันก็ขึ้นกับคนสองคนนะสมมติว่าเขาลงกันเข้าใจ ซัพพอร์ตก huh? ันได้แล้วกันแบบเออเขาจริงม yeah, ันก็เป็นกันได้นะดาราไหมนี่นะเขาเป็นดาราแล้วทุกคนสูงบ่มากหน้าใดหุ่นห้อยผู้บ่าวเข้ามาเขาจังแบ็ดคนที่เขาใจเหี้ยอะไรคือจิตโต้เจ้นี่แหละแมนเนี่ยบ๊อบสเป๊กเล่นหน้าตากับเออกับคนแบบเออเมบ่อกี้ให้แล่นหนูในห้องเขาพอดีพงงามแล้วก็ส่วนโตมักคนจอยเพราะว่าเขาแบบเออแบบบ๊อมเป็นคนจอยนะแล้วเขามัก มาคนจอยแล้วก็มาคนไทยแบบอบอุ่นอะนะเออประมาณนั้นรู้สุดละเกินโอเคหนึ่งสเปคเท่าเอออันคนยังโมบูนาะคอยท้าฟังสเปคเดินโูนแต่จีบได้เดินจีบได้เออสรุปมาอ่ายังโสดอยู่ยังบมเรย์โภร์ไฟเป็นตัวเป็นตัวเป็นแฟนเถื่อแบบมักเข้าโลดแบบนี้เออเฮาโฟกัสเรื่องเบียนเรลืองเฮียนแหละก่อนเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องอกใจหลายแล้วกะพูดได้ที่ว่าเขามาจีบกะย่าเฮดไดฟิดมังเอ็นร่มพูดปรึกษากันเอาเนาะ เอาให้เป็นเป็นผู้ใหญ่ก่อนนี้ศึกษาดูใจกันก่อนเห็นเบียร์เห็นงานก่อนถ้าว่าจะเข้ามาลิ้นลิ้นน้เอาเบียร์มานั่น้ำเงาน้ำเงาบดเพิ่มมาทุกที่เสียเงินซื้อเด้เอาไป้สนต่อได้สนจะเลาาให้บอกกะตอนนี้ก็ได้อยู่ลมกันอยู่นะอุ่ะ ไอมื่เธอมาตอนนี้ถ้าก็ลมกันลมแบบคู่ใหญ่ทุก่านดูใจกันอยู่นะตอนนี้ก็คบผ่าดูใจกันอยู่นะคะมาระยะหนึ่งแล้วค่ะแต่ไม่เปิดตัวแน่นอนค่ะเอาบเปิดตัวแต่โบทิมแน่นอนจะต้องเปิดเพราไม่เปิดตัวจค่อยไม่ทิมแน่นอนละกะคนเบิ่งลาเด้อยู่ฟิตมีเหดนล้เฮ้ยค่อยๆแบบเพิ่งระห่างไปกระห่างไปแต่คบก็ค่อยนะเขามีเปิดตัวแน่นอนอือทำไมแรงจังเลยอะเขาต้องมีคอมเม่ก่อน นี่เป็นตัวข้อแม่ไอ้ลักเปิดตัวมาแล้วเขาทิมเผาเนี่ยสะเอ้แม่ที่มันทองชิตโตความนี่อ่ะคันเปิดดตัวมาแหละเขายานเกมโบโบแมนอันโบแมนเขายานโบแมนยานเขาทิมดอยานเกมไหล่โบค่อยเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นอาถันเลยแลค่อยนะเปิดตัวได้ได้หรืค่อยมันเป็นอาถันนะเปิดตัวได้เลยคือกันอาถพ์ได้เปิดตัวต้องได้เลิกรถโอเคที่ว่าบอยู่ มีคนภูใจแล้วมีคนภูใจมา่ขันตัวปุ๊บเจ้าเจ้้าทูทาเวลานี้มาดนแล้วเออจเนไหมคอยละโสดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยแล้วมันมีเซนผู้เ้อเมื่อใดเอาปามือนีดีขันตเจีนีไปแล้วไปวอนนาอะเห็นไปน้ำแฟนเนเอาชิบะเจ๊่มอเอามือ้นเอามือนู้ีเอามื้ี้โสดตอนนี้โซด ตอนนี้โสดเออแต่ว่าอนาคตบตรงนี้โสดแต่มึงอื่นเด้สันโสดมั้งมั้งบางทีแบบมือเล่นก็เป็นเปร้นเลยสเปคเนาะหูหบลักภายนอกแบบคันเ้ามากแะแบบคันเห็นแล้วแบบมึงรู้สึกว่ามากเลยกะเป็นสูงสูงกว่าเหาสูงเบบร์ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหนังก็ได้หรือว่าร้อยแปดสิบก็ได้แต่ขอให้สูงกว่า ขาวดำนี่ได้เบิร์ส่วนแบบบางคนเนาะยกก็ค่อยจ่อตางค่อยแบบนั้นนั่นกันอันนี้อันนี้บบตีเลยนะแล้วมักคนสักลาย่บ้ยโบตีอ่ะถึงเขาซีซ่าร์แบบบ้านใหญ่เนาะอืมรักเอะมากเลยอารมณ์อารมณ์อารมณ์มันอะไส่วนนิสัยอย่างบอกนิสัยค่ะเพรว่านิสัยก็มากคนนะใจเย็นแล้วก็เป็นคนแบบใจเย็นโบมากคนขี้เร่อแบบคนเราเก่งๆนะเพราะว่าเขาที่เจ้าชู้อ่ะไงคือโบมากคนเจ้าชู้มากคนแบบนิ่งๆเงียบๆงียบหุ่ยนิ่งนิ่งอันตรายคอนเป็นไปได้นะโบอยากได้ผู้บ่าวแบบในวงการ เพราะว่าแบบเขาก็เขาก็ห่วงหึงเลยกับโบกับน้องหัวนี่น้องหัวนี่อะไรต้องน้องโมกันเม็นบอกน้องหัวนีโบกับไดยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แต่ว่าเอารักๆกับโบมากคนเจ้าซู้หละถึงสีหน่าหรือนอกก็แล้วแต่แต่ขอแต่เขาว่าเจ้าซู้ก็พอแสดงว่าเป็นคนดีห่วงแฟนหลายนี่นี่ดีแฟนห่วงหวงยู่แต่ว่าแต่ว่าตัดใจได้ตลอดนะเพราะว่าช่วนใหญ่แบบส่วนใหญ่พอได้เจอคนนี้เขาจริงใจอะไเขาเข้ามาแล้วเขาแบบ พอมาลมนึงนก็เป็นน้ำนี่ใสค่ะบนเดินข้าวุยเป็นในเขินแล้วอยู่แคมป์ทางมุกเป็นทางทานตลอดโบ๊มุกมุกให้มุกบ่ได้ก็จำเป็นแล้วเขาไปเลยเด็กเขาก็ตอบเซตทำเลยซะอันนี้มุกออนอันนี้มุกไห้มุกไห้มุกไห้ตลอดเชื่ออยู่อันนี้เพราะว่าเบื้องจากคาแรคเตอร์เนี่ยแบบเป็นคนที่แบบ เลือดไงแล้วก็โอ้ยสิว่าเขาเป็นคนเจ้าสู้บนะเออลยรักยงเอัน่าจะเป็นคนเก่งระดับหนึ่งอ่ะแบบเฮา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 เบิ่งเนาะลมอ่ะสมมติเขาเออเฮ่าหัวเขาแบบเริ่มโบมักเฮาเฮาเฟตต้กเลยอ่านี่พราะว่ามันเขาหักตัวเองเนีเขาหักตัวเองเลยใจแข็งใจแข็งเป็นใจดำคนใจแข็งแบบลักษณะบได้หักเขาแต่หักตัวเองเนาะเตเท่แถ้าได้มากก็โอ้ยหลงเทนเนาะเยแล้วคือย่างว่า อุ้ยบอ๊ะนี่ใสกว่าไงบ่มี่ใสแบบมักผู้ชายนั่นแหละซี <c oughs> บอ๊ะเด็กน้อยอย่างกับเนี่นยไหนก็ได้แต่ส่วนหลายกย็ยากมากแบบคนประมาณแบบอ่ารุ่นเดียวกันบ่หรือว่าใหญ่กว่าประมาณสามสิบสี <30 S 2> ่ญญแต่นี่ใสกว่าคุใหญ่แล้วเข้าใจฮับเข้าได้ในชิงเข้าเป็นนี่แหละส่วนใหญ่ที่เอาแบบนี้ใหญ่กว่า เขาต้องแบบเขาต้องเข้าใจบางทีเขาไปถ่ายเบิก่ายงานเนาะเขาต้องเข้าใจเรื่องนี้ตองเขากับพ่อแม่ครอบครัวบอางยังไงหรือว่ามีแต่เขากับเขาแล้วเออเขากับเขาให้ได้ก้นจังไปพ่อแม่ก็ได้พ่อแม่น้องน่ะง่ายๆอยู่แล้วอ๋อแล้วก็เออเออเอาเอออันเจ้าบ่าหลไล่นะอันเขาเจ้าฮับเจ้าได้บ่ลาแค่นั้นเลยเคนจะโซนคู่มือนี่น่ะเรื่องอะไแหววมาค่อยขอร้ายสบค่อยขอร้ายสบอู้หูไปได้บ้าสเปคอันนี้อยเดียวแล้วว่าเออค่อยขอร้ายโซงค่อยขอเพาเจ้าชู้ค่อยขอ บมหลายเลยขอแบบอ่าเป็นคนแบบนิ่งๆขึ้ขอเล่าโดยนี่นะแล้วขอหมหลายจะน้อยเนาะเออขึนขอหลายเมื่อไหร่วะขึนขอไปเจ้าสุนัโบเมื่อกี้เมื่อกี้อะเออสปีกเทมเมื่อกี้อะไรผิดพลาดไม่ไดเลยหลายกบวยเอาจะช่วยคนข้เจ้าเบิรงอยู่เนี่ยเขาอยากจีบอ่าสามารถจีตได้เฮ็ดแบบไดเอาจังแบบสามารถคอมเมนต์ผมถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้อยากเห็นตัวจริงอ๋อต้องเห็นตัวจริงเพราะว่า ถ้าเขาเห็นเฮาตัวจริงันเขาฮับได้ก็โอเคเพราะว่าส่วนหลาายเขเห็นแต่อยากอยากให้เขาเห็นเฮาแล้วเขาฮับได้ตัวจริงเฮาก่อนแล้วจังโล่งมันต่อก็ได้เออเพื่อบางคนนี่เห็นเตฟพักได้เพราะว่าเป็นคนอ่าเฟรนลี่อยู่พักได้แบบเขาเห็นเฮาอยู่เฟซแล้วเขาจะว่างามแบบมาจีนกรือมาสิงตโปรแบบเขาอยากแบบเออ แบบเฮ่าก็เห่ากับโบมเมนเด็ิน้อยแล้คือแบบมาเสร็จน้ำกันแล้วเป็นแฟนกันยังเ,เ,เป็นอย่างประมาณนี้เฮาก็อยากแบบเจอตัวจริงแล้วกันอเออมาเบิ่งกมามีใส่มันเข้าก <F ace S 2> ันได้โบประมาณนั้นมาได้เดอ้บอบางคนแบบผู้ชายบางคนถกแบบเออแบบวิเจ้างามเจ้าดัยงยันเจ้ายิ่งกันอย่างโบโเป็นอยา่างเข้ามาได้อตอนนี้กะเขาผ<ห>่านเรื่อยุกัะจีบได้เด้อขู่ใบข้าคังขู่บสิเข้ามาได้ทำไม